ขามันเดียวเลย มันตอนเล่นงานเดียวเลย ลงไปนู่น เดี๋ยวไปกันมีกำลังบ่ล่ะ
ครับเมื่อสักครู่ครับก็เป็น วินาที รถวินนะครับดึงรถ บรรทุกหกล้อตู้ทึบ ที่บรรทุกของมาจากกรุงเทพมหานครครับมาเกิดอุบัติเหตุที่ ก่อนเข้าอำเภอรัตนบุรีครับ ก่อนถึง ก่อนถึงปั๊มปตทรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สรุปแล้วต้องต้องต้องมาเอารถคันนี้เลยบัด แม่นบ่
ครับ
แบตเบิดอีก
แบดเบิร์ด <laughs> รถวิน ไฟไม่พอครับสตาร์ทไม่ติดดับเมื่อสักครู่ นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยนะครับรัตนบุรี วันนี้อำนวยความสะดวก ในเรื่องของการจราจร คนขับนั้นปลอดภัยนะครับ มีแผลที่หัวเข่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับมาคนเดียว ก็อาจจะวูบหรือหลับในหรือทำอะไรก็ อาจจะอาจจะวูบนะครับดูจาก ดูจากลักษณะแล้ว เพราะว่ารถลงข้างทางแล้วรู้สึกตัวก็หัก หักขึ้นมานะครับหักขึ้นมาแล้วก็ รถก็เนื่องจากว่าบรรทุกของมาเต็มตู้นะครับ น้ำหนักเยอะก็เลย เสียการทรงตัวก็พลิกคว่ำอย่างที่เห็นครับ กู้ขึ้นมาเสร็จสับเรียบร้อยครับ นี่ครับความเสียหายก็นี่แหละครับ ด้านขวานี่ ถลอกปอกเปิกยุบกระจกแตก นะครับ ความเสียหาย อีซูอีซูซู เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ นี่ครับ อาสาสาวสองคน อาสาอาสาเชียร์กับ
ภาษาอุ้ย
อุ้ยนะครับอาสาอุ้ยอยู่ฝั่งโน้น
เหมือนชักอุ้ยเลย อาสาเด้อ
สวัสดีครับ ฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แวะก่อนแวะก่อนนี่ ฝั่งของ รถวินครับรอรอแบตเตอรี่อยู่ ไปเอาแบตเตอรี่อยู่มาพ่วง แบตสตาร์ทไม่ติดนะครับ การจราจรก็โชคดีครับมีทางเบี่ยงอยู่ นี่มีทางเบี่ยงไปนี่ หน้าร้าน ขายต้นไม้นะครับ นี่ครับกู้ภัยเจ้าหน้าที่ ข้าวยังไม่ได้กินเลยครับ ไม่รู้หิวข้าวหรือเปล่า หิวข้าวบ้างไหมเนี่ย หิวข้าวยัง หิวข้าวแล้วสุดยอดเลย <laughs> อ่ะก็ปลอดภัยแล้วครับที่เหลือก็รถติดก็ เข็นเข้าข้างทาง นะครับ การจราจรก็จะเป็นปกตินะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเจ้าของรถหกล้อนะครับบริษัท ทีมงานหน่วยกู้ภัยอาสาเจ้าหน้าที่ นะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ